สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป Random นะคะแฟนคลับขอมานะ ในหัวข้อที่ว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเรานะคะ เออ บางทีมันก็สงสัยนะว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบเรา บางทีเราก็ออกจะ perfect อะ เออ ออกจะดี ออกจะสวย ออกจะน่ารัก ออกจะเก่ง ออกจะขยัน แต่ทำไมเขาถึงไม่ชอบเรา มันก็มีอะไรหลากหลายอย่างนะ เดี๋ยวเรามาค้นหาคำตอบด้วยกันเนาะ แม่หมอเพิ่งซื้อไมค์อัดมาใหม่รู้สึกมันจะหลวมนะ เสียงมันอาจจะมีดังแกกแกกแกกต้องขออภัยหน่อยนะ อ่ะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ รู้สึกแบบนิดนึง โอเค คือไม่ใช่อะไรองค์ชายองค์หญิงไม่ได้เข้ากล้องนะคะ <laughs> ต้องให้เข้ากล้องเต็มๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตา น้ำตาปริ <laughs> มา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  องค์องค์ลูกเนาะอายุเขาสี่ขวบเขาก็จะ อาจจะเหมือนเด็กๆนะคะอ่า อาจจะร้องไห้ได้ง่ายหน่อย ชอบกินขนม อ่ะมาดูดีกว่าว่า เออทำไมนะทำไมเขาถึงไม่ชอบเราเหตุผลมันคืออะไรร้อยแปดพันอย่างมาดูดีกว่า Knight of Cups นะคะ อืม Queen of Swords นะ สี่ถ้วย อ่า The High Priestess นะคะ Queen of Wands โอ้โหแค่ห้าใบนี้คำตอบก็มีเยอะนะ อ่าคำตอบแรกก็คือ ตัวคุณเองนะคะ เขามองว่าตัวคุณเองนะเป็นคนสวยนะ เป็นคนสวย เป็นคนเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนดูจะ perfect นะคะ แต่มันติดอยู่ว่า คุณอาจจะเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการไหม แบบสวยเกินไปไหม เลิศเกินไปไหม ข้อจำกัดในชีวิตเยอะเกินไปไหมคะ สี่ถ้วยเหมือนคุณก็เรื่องมากเหมือนกันอะเหมือนเขาบอกแบบประมาณว่าอันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ แล้วเขามองคุณว่าคุณอาจจะเป็นคนพูดตรงแรงนะคะคือเหมือนกับ เขากลัวว่าคุณจะไปข่มเขานะคะอ่ะพูดง่ายๆเลยนะ ดูเขาจะชอบคุณนะอ่า Knight of Cups ดูเขาชอบคุณแหละ แต่เขามองว่า คุณอาจจะอยู่เหนือเขามากเกินไปเหมือนกับงานคุณก็เด่น บุคลิกก็ดี หน้าตาก็สวย มีคนยำเกรงนะจิตใจก็ห้าวหาญ มีคนให้เลือกเยอะแยะมากมายนะอันดับแรกเนี่ยเขาก็กลัว กลัวว่า หนึ่งในนั้นอ่ะอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้ที่คุณจะเลือก เขาก็เลยเลือกที่จะเป็นฝ่ายถอย ทั้งที่จริงๆแล้วคุณอาจจะชอบเขาอยู่เนี่ยคุณเลือกเขานะเห็นไหมคุณเลือกเขานั่นแหละแต่เขากลัวไงมันเหมือนกับว่าคุณเด่นคุณดังคุณเลิศคุณเชิดเกินไปหรือเปล่าคะ แต่บางทีมันก็ไม่ใช่ความผิดนะอ่ะอายกตัวอย่างอย่างแม่หมอเนี่ยโอเคแหละ ตั้งแต่สมัยแต่ก่อนแล้วแม่หมออาจจะเรียนเรียนในคณะที่ดีในเขาเรียกว่าเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดีนะดังนั้นผู้ชายทั่วๆไปเนี่ยมันก็ไม่มีใครกล้ามาจีบอะเขาบอกว่าดูดูเก่งเนาะดูหยิ่งเนาะดูแบบการศึกษาก็สูงอะไรเงี้ยดูเขาจะเป็นผู้ดีเนาะอะไรเงี้ยคือเขาคิดไปเองหมดเลยไงแล้วเขาก็ไม่กล้ามาจีบเราเนี่ยค่ะเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้แหละคุณก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ แต่จะทำไงได้ล่ะต่อให้เราแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ยเขาก็ยังมองว่าเราเหมือนคุณนายอย่างเงี้ยเออเพราะอาจจะผิวพรรณไปก่อนก็ไม่รู้แหละแต่เขาก็เลยทำให้เขาแบบว่าไม่กล้าเข้ามาจีบเราสองก็คือเราอาจจะเป็นคนที่ตรงๆนะคะตรงจนแบบบางทีอาจจะขวานผ่าซากเนาะเขาก็เลยค่อนข้างจะเกรงๆเรามันเหมือนกับว่าบุคลิกคุณกับเขาถ้าเทียบกันแล้วเหมือนคุณจะเหนือเขาอะไม่ว่าจะในเรื่องของการงานเรื่องของสังคมอะไรก็ตามนะอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนี่ประเด็นหนึ่งเลยนะประเด็นหนึ่งเลยประเด็นที่สองก็คือเหมือนกับว่าคุณมีตัวเลือกเยอะแล้วเขาคิดว่าเขาอาจจะ อาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของคุณนะคะดังนั้นแล้วคุณจะทำยังไงล่ะคุณต้องแสดงออกให้เขารู้นะคะว่า เฮ้ยคุณสนใจเขานะเขาถึงจะกล้าพุ่งเข้ามาหาคุณต่อถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็จะถอยห่างไปเรื่อยๆนะคะ เอ่อถ้าเกิดคุณแบบอยู่ในมาดทรงแบบหยิ่งเลิศเชิดอยู่นะคะ <laughs> เขาอาจจะไม่กล้าเข้าใกล้คุณเลยก็ได้เนี่ยประเด็นแรกนะประเด็นที่สองเหมือนกับว่าตัวเขาเองนี่แหละค่ะที่ยังมีคนให้เลือกอยู่ คือเขามีคนเลือกให้เลือกเยอะแยะนะคะ อันนี้ไม่ใช่ตัวคุณแล้วนะ เอ่อสาเหตุที่เขาไม่ชอบคุณก็เขายังมีตัวเลือกอยู่นะคะคนที่ให้เขาเลือกก็ เอ่อสวยรวยหล่อพอๆกันน่ะเขายังตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าเขาจะเลือกใครดี อือฮึปัญหาคือเขาอาจจะเป็นคนที่ดูดีก็ได้อาจจะมีเสน่ห์อาจจะเป็นคนที่ อ่าหนุ่มรูปงามสาวรูปสวยนะคะเอ่อเป็นคนมีดูมีเสน่ห์วาจาดีการงานดีมั่นคงอาจจะเป็นผู้บริหารอะไรเงี้ย ทีนี้ก็มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายเขาก็เลยยังตัดสินใจไม่ถูกว่า รักพี่เสียดายน้องไม่รู้จะเอาใครดีนี่ประเด็นนี้นะอีกประเด็นนึงก็คือเหมือนว่าเขาจะมีคนของเขาอยู่แล้วและเขาอยากได้คุณนะเป็นคนในความลับ เนี่ยเขามีคนของเขาชูดาบรออยู่นะคะเออเขาอยากได้คุณนะเป็นคนในความลับและคนของเขาดุนะดุแล้วก็กุมอำนาจเขาได้ด้วยประมาณว่าเขาต้องเป็นฝ่ายง้อนะคะ เออ แล้วทีนี้ยังไงล่ะเขาก็อยากให้คุณเป็นคนในความลับแต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะไม่ได้ต้องการเป็นคนในความลับของใครเพราะคุณ สวยเลิศเชิด พอ ถูกไหมคุณหาเลี้ยงตัวเองได้คุณอยู่ด้วยตัวเองได้คุณไม่จำเป็นต้องไป ต้องไป ไปเป็นเมียน้อยใครนะคะส่วนหนึ่งคุณอาจจะเป็นแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่ายังเก้ๆกังๆนะคุณยังไม่ค่อยจะกล้าเข้ามานะคะเออมันไม่ใช่ว่า เขาไม่ชอบคุณนะแต่ด้วยว่ามันมีเหตุผล เหตุผลหลากหลายอย่างนะคะที่มันเป็นตัวปิดกั้นอยู่นะคะแต่ถ้าปิดกั้นในเรื่องของเขามีคนของเขาอยู่แล้วอันนี้ยากเนอะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชีวิตไม่เคยเจอเจอรักที่สมหวังเลยนะชีวิตมีแต่แบบ เป็นเมียน้อยมาตลอดเนี่ยแล้วถ้าเกิดการเป็นเมียน้อยของเขาเนี่ยมันอยู่บนความเห็นด้วยของเมียหลวง คือเมียหลวงเนี่ย เขาอาจจะไม่มีพันธะกับเมียหลวงเขาแล้วแต่ว่าในทะเบียนสมรสทางกฎหมายหรือในแง่ของอสังหากิจการหรือว่าบุตรมันยังมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ แต่ถ้าเกิดภรรยาของเขายอมรับ ยอมรับได้ว่าให้คุณเป็นเมียน้อยอีกคนอันนี้คุณก็ไม่ได้ผิดศีลนะคะก็ถือว่ามีได้ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเขาเคลียร์ไอ้ประเด็นพวกนี้ไม่ได้แล้วคุณเป็นคนไม่ผิดศีลนะอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ คุณกับเขาอาจจะยากที่จะลงเอยเป็นไปได้นะคะคือตัวเขาเองก็ไม่สามารถสละความรับผิดชอบออกจากคนเก่าของเขาได้นะคะส่วนหนึ่งมันเป็นแบบนี้อาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะเพราะหน้าไพ่ Knight of Cup มาใบแรกนี่บ่งบอกว่าเขารักคุณนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ชอบคุณ แต่จริงๆแล้วเขาชอบคุณแต่ว่ามันมีความอึดอัดบางอย่างที่มันมองแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้คือตัวเขาเองเป็นไปไม่ได้ตัวคุณเองไม่ยอมรับนั่นแหละค่ะมันก็เลยมองให้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนในความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาจะไม่ชอบเราเนาะ เราอาจจะคิดเป็นลักษณะแบบนั้น อ่าต่อซิมีประเด็นอื่นอีกไหม อะไรที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ชอบเรา ถ้าเกิดครูเด่นถ้าถ้าคุณแบบเด่นเชิดเลิศเกินไปนะคุณก็อาจจะเป็นฝ่ายแสดงออกหาเขานะคะ เอ่อฮะแต่ถ้าเป็นบุคลิกของคุณเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันก็เป็นบุคลิกอะเนาะอืม <laughs> อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ เอ่อบางคนอาจจะเป็นหมอดูแบบแม่หมอนะคะเป็นหมอหมอดูแต่อาจจะไม่ใช่หมอทำพิธีกรรมแบบปราบผีปราบสารแบบแม่หมอก็ได้หรือบางคนอาจจะอยู่ในแวดวงของพวกภูตผีวิญญาณแบบแม่หมอก็ได้นะทีนี้ด้วยบุคลิกและสังคมหน้าที่ของคุณเป็นแบบนี้ มันอาจจะทำให้เขาเกรงกลัวคุณนะคะอาจจะทำให้แบบคนรอบทิศผู้หลักผู้ใหญ่ญาติบริวารก็ดีเหมือนกับ เหมือนกับ ไม่เห็นด้วยนะคะคัดค้านก็ได้นะแบบว่าเออไม่กลัวหมอดูเขาหลอกเอาเหรอไม่กลัวเขาทำคุณไสยใส่เหรออะไรแบบนี้ค่ะมันอาจจะเป็นเจอเจอลักษณะแบบนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นกับอาชีพด้วยนะบุคลิกของคุณด้วยนะคะสังคมของคุณด้วยที่เขามองว่า เออมันเป็นอุปสรรคแต่จริงๆแล้วเขาชอบคุณนะแต่เขาไม่กล้าแสดงออกเขากลัว อืม ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนเลิศเชิดคุณเป็นหมอดูคุณเป็นอะไรคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายแสดงออกไปก่อนนะคะว่าคุณเป็นคนที่ปลอดภัยนะ ไม่ไปทำของใส่ใครหรอกค่ะอย่างเงี้ยคนทำของไม่จำเป็นต้องไปหมอดูนะอุ้ยมีคนทำเยอะแยะเลยหมอดูนี่แหละแก้ให้ หนึ่งไม้เท้า The Devil อืม เจ็ดไม้ ห้าดาบ มามามา แปดถ้วยนะ เอ่อ ทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณเพราะเขามองว่าคุณไม่ได้จริงใจกับเขาอ่ะประเด็นหนึ่งนะเขามองว่าคุณไปหลอกเขาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะสลับตัวตนได้นะคะเหมือนกับว่าคุณเจตนาที่จะไปหลอกเขาเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างเท่านั้นและเขาอาจจะมองออกลักษณะแบบนี้ก็ได้นะหรือเขาอาจจะมองคุณว่า คุณมีหลายคนคบอยู่หลายคนก็ได้เขาก็เลยเลือกที่จะไม่เอาก็ได้นะคะกับอีกกรณีหนึ่งคือเขารักคุณนะ แต่เขาโดนคุณไสยมนต์ดำโดนพวกภูตผีวิญญาณน่ะเล่นของนะคะ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเฮ้ยอยู่ดีๆคบกันอยู่ดีๆมาวันหนึ่งดูเหมือนเขาจะปลีกห่างออกจากคุณเนาะแล้วไปหลงไหลอีกคนนึงหลงมาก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 ทั้งที่ก่อนหน้านั้นคุณและเขาความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่จนคุณสงสัยว่าอะทำไมอยู่ดีๆเธอถึงไปจากฉันทำไมเธอถึงอยู่ดีๆเธอเธอถึงไม่รักฉันไม่ชอบฉัน จริงๆแล้วเขารักคุณแหละแต่เขาอาจจะโดนอีกฝั่งหนึ่งน่ะทำคุณไสยมนต์ดำดึงตัวไปนะคะ อันนี้คุณก็สังเกตเอาได้ ถ้าวันนี้เขารักคุณอยู่ดีๆพรุ่งนี้อยู่ดีก็แปรเปลี่ยนแบบฉับพลันนะคะฉับพลันแบบไม่ใช่ค่อยเป็นค่อยไปนะคนเราถ้ามันจะออกห่างมันจะค่อยเป็นค่อยไปมันจะแสดงความอึดอัดแล้วค่อยเป็นค่อยไปเองนะคะแต่ถ้าอยู่ดีๆเปลี่ยนวุบเลยเนี่ยนั่นแสดงว่าเขามีเกณฑ์ที่จะโดนคุณไสยมนต์ดำถ้าอย่างนี้ คุณก็ไม่ควรที่จะไปโทษผู้ชายหรือโทษฝั่งที่เขาทิ้งคุณไปนะ ถ้าแก้ของได้เขาก็กลับมาเองนะคะเพราะจิตลึกๆเขาก็ยังรักคุณอยู่แต่มันเหมือนกับถูกผูกกายผูกจิตดึงไปนะแค่นั้นเองอืม อ่าอันดับต่อไปคือเขาอาจจะเป็นคนที่ สูญเสียความรักมาชีวิตเหมือนกับว่าไม่เคยสมหวังในความรักและเขากลัวนะคะกลัวการเริ่มต้นใหม่อืม เขากลัวว่าที่สุดแล้วเนี่ย เขาจะต้องเป็นฝ่ายสูญเสียอีกไหมเขาจะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องเสียสละอีกไหม มันเหมือนกับอดีตที่เป็นปมของเขาเนี่ยมันทำให้เขาหวาดกลัวอยู่ตรงนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณจนคุณมองว่าเขาไม่ชอบคุณหรือเปล่า จริงๆเขาชอบนะแต่การแสดงออกของคุณนะอาจจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนถึงกับว่า เอ่อจะอยู่กับเขาอย่างมั่นคงให้เขารู้สึกเซฟอะให้เขารู้สึกปลอดภัยนะคะ เออดังนั้นเขาก็เลยกลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดคบคบคุณถ้าเกิดเขาเทใจให้คุณแล้วว่าที่สุดแล้วเขาจะต้อง ผิดหวังอีกไหมเขาจะต้องเสียใจอีกไหมเขาจะต้องถูกหลอกอีกไหมเออเพราะตามหน้าไพ่เหมือนว่าเขาเสียใจสุดๆโดนหลอกมาตลอดนะคะเขาก็เลยกลัว กลัวว่าถ้าคบคุณแล้วสุดท้ายจะโดนหลอกอีกเขาจะเสียความรู้สึกอีก ถามว่าเขารักคุณไหมรักคุณนะชอบคุณ แต่ไม่กล้าที่จะแสดงอย่างเปิดเผย ไม่กล้าที่จะแสดงว่าชอบคุณนะคะ กลัวเหมือนกับคนโกหกตัวเองอยู่นะคะ พูดง่ายๆ คือเขาพยายามปิดกั้นใจตัวเขาเองอยู่นะคะ อ่า ทั้งนี้และทั้งนั้นถามว่าแก้ได้ไหม การที่จะแก้ก็อาจจะคุณอาจจะต้องมีการพูดคุยอย่างชัดเจนกับเขานะคะ แล้วก็แสดงออกอย่างชัดเจนให้เขารู้สึกมั่นคงและมั่นใจในตัวเรานะว่าเราจะไม่ไม่ทอดทิ้งเขา เออ เราจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง มีอะไรที่เป็นข้อผูกมัดที่แบบ ที่มันจะมั่นคงได้สำหรับความรู้สึกนะคะ เพราะตอนนี้รู้สึกว่าจิตใจเขามันมันไม่มั่นคงอ่ะ มันมันหักเหไปหักเหมา คือใจหนึ่งนะเขาอยากลุยนะเขาอยากเริ่มต้นรักกับคุณ แต่ใจหนึ่งคือเขากลัวไง เขากลัวความเสียใจ กลัวความผิดหวัง กลัวความเลิกล้าง กลัวการถูกหลอกลวงนะคะ กลัวไปหมด อาจจะเป็นเพราะว่าคุณสวย คุณดูดี คุณหล่อ เขาก็เลยกลัวว่า เอ้ย เดี๋ยวคน คนแย่งเยอะ เดี๋ยวคุณก็เปลี่ยนใจไปหาคนอื่นอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะแสดงออก ไม่กล้าที่จะมาบอกรักอะไรคุณ มันก็เลยทำให้คุณมองเหมือนกับว่าเขาคงไม่ชอบคุณหรอกมั้ง เออ แต่ตามหน้าไพ่เขารักคุณนะ เขาชอบคุณ แต่ปิดบังความรู้สึกเอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม มีกำแพงกั้นเอาไว้อยู่ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะทลายกำแพง ของเขาได้ยังไง อืม แล้วจะทำยังไงให้เขาทลายกำแพงตัวเองดีกว่านะ คุณไปทุบกำแพงเขาเดี๋ยวเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ มันต้องทำยังไงให้ให้เขาเนี่ย ทลายกำแพงด้วยตัวของเขาเอง และเขาไม่สร้างกำแพงขึ้นมาใหม่ อันนั้นความรักของพวกคุณมันจึงจะสมหวังได้นะ ถ้าอย่างนั้นบอกเลยว่าค่อนข้างจะยาก ไม่ว่าฝั่งหนึ่งพยายามยังไงเนี่ยมันก็จะยาก กับอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกับว่าเขาพยายามแล้ว เขาพยายามทุกวิถีทางแล้วอะพยายามที่จะแสดงออกว่ารักคุณ พยายามที่จะแสดงออกว่าชอบคุณ แต่เหมือนคุณความที่เขาพยายามให้คุณอะมันไม่พอสำหรับคุณไง มันเหมือนกับเขาให้คุณมาแปดสิบคุณอยากได้หนึ่งร้อยคุณก็เลยรู้สึกว่ายังไม่พอ ในขณะที่แปดสิบสำหรับเขาเขารู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วอะ แต่คุณกลับยังรู้สึกไม่พอ มันเป็นอย่างนี้ค่ะ ทีนี้คุณก็ลองมาถามตัวคุณเองสิว่าคุณ คุณเรียกร้องจากเขามากเกินไปไหม บางครั้งการคบกันเราไม่จำเป็นต้องคุยกันตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเจอหน้ากันทักกันทุกวันตอบไลน์ทันทีไม่จำเป็นนะ บางทีมันอาจจะมี มีมีมีงาน มีการ มีเหตุสุดวิสัยอะไรก็แล้วแต่น่ะ มันอาจจะคลาดเคลื่อนเวลาไปบ้างนานๆตอบทีบ้างคุยทีบ้าง เอ่อ เขาอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ ในขณะที่ตัวคุณอาจจะจิ๊กจิ๊กจิ๊กแบบว่าทำไมถึงไม่รับโทรศัพท์ ทำไมถึงไม่ไลน์ ทำไมถึงห่างเหินไป ก่อนหน้านั้นไม่เห็นเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นไงไม่ทำไม คือมีแต่คำถามและทำไมจนเขารู้สึกว่า โอ้ย คือบางทีมันก็ต้องมี มี มีระยะห่างบ้าง พอสมควรเนาะ เนี่ย บางทีเขารู้สึกว่าเขาพยายามจนเขาเหนื่อยเขาล้าน่ะ แต่ในความพยายามของเขามันยังไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกของคุณ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณ ถ้าเป็นอย่างนั้นอะคุณลองแบบลดนะคะวันนี้องค์ไหนมาพูดเดี๋ยวพูดไม่ชัดเลยเเดี๋ยวขอดูหน่อยสิอ๋อโอเควันนี้ศรีสุโธนาคราชนะคะเป็นคนมาอ่านหน้าไพ่ให้คุณนะคะตามตามภาษาพูดไม่ค่อยชัด เอ่อลิ้นจะแข็งๆหน่อย เอ่อถึงไหนละเขาบอกว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คุณลองลด ลดลดความความต้องการของคุณอะลงสักหน่อยหนึ่งดีไหม มากันคนละครึ่งทางอะไม่แน่คุณอาจจะมองเห็นความพยายามของเขาที่มีให้คุณว่ามันคือความพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเขารักคุณนะเขาพยายามเพื่อคุณอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณเรียกร้องมากจนเกินไปเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่ามันเรียกร้องไม่พอไม่มีวันจบสิ้นแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักคุณเขาไม่ได้ทำเพื่อคุณ ในขณะที่จริงๆแล้วเขาพยายามทำเพื่อคุณจนเขารู้สึกว่าเขาจะไม่ไหวแล้วอะจนบางครั้งรู้สึกว่าคุณกับเขาเป็นอะไรที่ทะเลาะกันแง่งๆกันบ่อยเนาะ อืมเหมือนกับ ฉันพยายามเพื่อเธอขนาดนี้แล้วเธอก็ยังไม่พึงพอใจยังจะต้องการระดับนี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเออถ้าเป็นลักษณะนี้คุณลองย้อนกลับมามองตัวเองนะว่าเอ้ยเราเราเรียกร้องมากเกินไปไหม ส่วนอีกฝั่งนึง ถ้าคุณเป็นฝั่งพยายามคุณก็ลองพิจารณาตัวเองดูว่าพยายามมากพอแล้วหรือยังสำหรับเขา ถ้ารู้สึกว่ามันมันยังไงนะก็คุยกันค่ะคุยกันสองฝั่งนะคะเธอต้องการให้ฉันพยายามขนาดไหนเธอควรจะพยายามเพื่อฉันขนาดไหนปรับคลื่นจูนหากันนะคะเพราะมันมันคือในใจคือความรักอ่ะมันมันมันชอบกันนะมันรักกันแหละอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์อยากให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปด้วยดีนะเออแต่ปัญหาก็คือ ทัศนคติอารมณ์นะแต่ละคนมันมันแตกต่างกันไปมากจนเกินไปนะต้องลดอารมณ์และลดความต้องการของคุณลงบ้างนะคะเขามองว่าแบบนั้นอืมถ้าตามหน้าไพ่นะคือเขาพยายามมากแล้วอะเขารักคุณแหละอืม แต่คุณแบบว่า เรียกร้องมากจนเกินไปอ่ะอาจจะจุกจิกจนเกินไปหรือเปล่า ลดความจุกจิกของคุณลงนะคะ ดูซิมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่อทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณถ้าตามหน้าไพ่ขึ้นมาสองใบแรกเขาชอบคุณนะแต่คุณคิดเองว่าเขาไม่ชอบคุณ แล้วเหตุผลที่ที่สุดแล้วถ้าเขาเลือกที่จะไม่ชอบคุณเพราะอะไรนะคะที่พูดไปทั้งหมดนะ เพราะตัวคุณเองด้วยนะคะ The Wheel of Fortune เจ็ดถ้วยนะคะหนึ่งดาบ The World สามดาบเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขา เขาพยายาม พยายามที่จะเสิร์ฟคุณทุกทางแล้วนะคะ แต่เหมือนคุณน่ะมีกำแพงกับตัวเองมากๆนะ คุณมีกำแพงแบบว่า ความความต้องการเนี่ยคุณเป็น Queen Queen of Swords ตัวแรกมาเลยเป็นคนที่เรียกร้องเยอะเป็นคนที่แข็งกระด้าง อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ในชีวิตของคุณหรือว่า ความทุกข์ระทมทั้งหลายแหล่ในชีวิตของคุณทำให้คุณมีกำแพงที่จะป้องกันตัวเองอะไรก็ดีแต่ทีนี้บางทีการแสดงออกหรือคำพูดคำจาของคุณมันไปกระทบจิตใจเขาหนักๆเข้านะคะเขาก็อาจจะเลือกที่จะเป็นฝ่ายถอยออกไปอืมทั้งนั้นที่ใจเขาจริงๆนะเขารักคุณทั้งนั้นที่เนี่ยเขารักคุณนะเขาเจ็บปวดใจที่เขาจะต้อง ถอยออกไปนะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณมีความรู้สึกว่าณวันเนี้ย คุณกับเขายังคุยกันอยู่แต่ความรู้สึกมันเหมือนกับเริ่มเริ่มห่างเหินเนี่ยคุณลองปรับปรับที่ตัวคุณเองดูดีไหมคะ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายพยายามที่ดีพอแล้วให้ทุกอย่างแล้วและเขายังเลือกมากเองเขายังสลัดจากคนเก่าของเขาไม่ได้เขายังมีตัวเลือกอีกเยอะแยะอันนั้นคุณตัดเขาทิ้งไปเลยนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ให้เขาไปเถิดให้เขาไปเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดของเขาเพราะเราจะมีคนที่ดีที่สุดรอคุณอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นเพราะตัวคุณเองและเขาพยายามหาคุณอยู่คุณลงลด ลดทิฐิลดความต้องการลดอารมณ์ตัวเองลงสักหน่อยหนึ่งนะแล้วแม่หมอเชื่อว่าคุณกับเขาเนี่ยจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เข้ามาเติมเต็มหัวใจเข้ามาเริ่มต้นรักครั้งใหม่กันได้อย่างมีความสุขนะโอเคนะคะอ่ะตามนี้ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ